มาหาซื้อปิ้งไก่ตำบักหุ่งพี่น้อง นี่อยู่ หน้าตลาด เสลภูมิ ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง แต่เช้าอยู่ แต่ว่าสั่งไว้แล้ว เดี๋ยวไปเอาตำบักหุ่งแซ่บๆกินกับปิ้งไก่ เดี๋ยวไปกินข้าวกันอยู่บ้านครับ เอ้า <laughs> นักกอล์ฟคางแตกครับ เอา โอ้โห กวดเรียบไปเลยครับ โอ้โห โอ้โห เก่งมากค่ะ เก่งมากตีไม่ถูกเลยค่ะ ตีไม่ได้แล้ว โอ้ยนักกอล์ฟ นักกอล์ฟโอ้โห ปิ้งแวว สวัสดีครับ พี่น้องมากินเขากับตำหุงปิ้งไก่พี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ สมไข่ปลา มาแซ่บๆน้ำกันครับผม
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำเพชรจ้า อืมหัวกะกระเซือกระเซิงหัวตะมัดตะซื้อตำ
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนมากินข้าวน้ำกัน
พี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้นักกอล์ฟไปตามลูกกอล์ฟก่อน ไม่มี ไม่มี แคดดี้ เออ
สั่งไว้แล้วจ้ะ
ร้านเขาขึ้นเหนียวแท้
อืม
เขาขึ้นเหนียว
เหนียวอยู่บ่
เหนียวบ่
แม่เอาเขากินผสมแม่เสียดายมัน
อืม ฮะ
มาพี่น้อง
อืม แก้วบอง ลืมไปว่ามีตำหู แบบพกพา สะดวกสบาย
อืม
ตื่นแต่เช้า อาบน้ำ พาเมียไปเลือกตั้ง เขาเจ้ามาท่านเปิดหีบลืมเมืองนาฬิกา โอ้ยว่ะ
เจ้าว่าบ่ทันได้เปิดอยู่
เขาเจ้าไปท่านเปิด กาบัตร แปดโมงเลย กาลงมาหีบ ได้ไปซื้อตำหุงมากินก่อน
ให้ดีๆ
ไปตั้งอบจป่ะแม่นบ่วะ
พี่แมน
คอยจอมฟิต จะมาเลือกตั้ง
ปลาดุก
อืม
ปลาก็มีเด้อ สั่งได้จ้ะ ให้ดีๆ
กินข้าวอิ่มจังจะไปไหม ซึ่งมื้อนี้แพ้ว่าจะไปเอา
ไปเลือกปลา
ปลาไปคัดปลา
เพราะว่ามื้ออื่นที่ส่งของ
ครับ อืมครับ น้อยมันพริกกัด
แซ่บยังวะ
อืมอืม
แห้งแข็งแห้งแซ่บ ใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง
น้องเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปนะ จักรยานน่ะ จะขึ้นไปทำไม
คุยแข่งขันนะ
ตำหุ่งกับแซ่บ
พ่อ ไปสิตกตายแล้ว
อืม เดี๋ยวข้าแจกมามา เร็ว ลูกนี่ตกตายเด้อเอา
หูจักเบิด
ข้างแตก
ไปค่อยๆไปค่อยๆ
อืมเรียกแก้วสมบัติ นอกจากไหนยัง ปลาแดกร้านนี้นัวดี
สงกรานต์เนี่ยละ พี่น้องเขากลับบ้านหลายเนาะ นี่นี่ก็บ่ได้ไปไสดอกอยู่บ้านนี่ละ อยู่บ้าน อยู่บ้านค่ะ
มีบ้างค่ะ
แม่
อยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนี่ละ
แม่จ๋าไม่ได้พาไปไหน
สิไปไส
อืม
ไปเล่นน้ำก็
ผู้ใด
ว่างก็บ่ได้
ผู้ใดมาจาก กรุงทอกกรุงเทพกะซื้อขนมมาฝากแหน่เด้อ ผ่านมาทางนี้กะแวะ เอาขนมมาฝากนะ
สมัยเขาเป็น สมัยเขาเป็นเท่งมาเจ้ามาจากกรุงเทพ
ดีใจดีใจจ้ะ
อืม
ผู้ใดมากับดัง
ผู้ใดมากก็ช่างดีใจหมด
เพราะว่าเพิ่นสิแบ่งขนมมาให้
อืมเพิ่นสิแบ่งขนมให้เอาบักลาขนม
ห้า
เพิ่นแบ่งให้หน่อยเดียวก็ดีใจเด้อนะ
เออ
ไข่ปักเลอร์
อืออีป้าบ่อยู่อีป้าไปเอากล้วย
ยิบ
ไปเบิ่งดูอยู่อยู่บ่
นี่ไอ้ป้า
นั่นเด้นั่น
มากินข้าว
ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ เอาบ่ทอดปลามีทอดปลาอยู่เด้อ ไปหาอีป้าก่อนเด้อหั่น
เขาจอบมากของกรุงเทพ
พระเจ้า
เด็กน้อยบ้านนอกเนาะ
แบ่งบักส้มให้หน่วยหนึงนี่ก็ดีใจ
แบ่งผสมแบ่งขนมขนมปี๊บอืมครับ
อืม แม่ง
ใส่ถุงให้ เอาบักลา ไปกิน บางเทื่อเขาเจ้าก็ แบ่งผลไม้ผลไม้ส้ม แอปเปิ้ล เด็กน้อยบ้านเฮาจะกิน บักส้มเขียวหวานบักแอปเปิ้ลไว้ เนาะ
ได้แอปเปิลหน่วยเดียวส้มหน่วยหนึงนี่โอ้ย คือสุดยอดแล้ว
ขนมปี๊บ ขนมปี๊บติดใส่ปี๊บไหม เชื่องให้ฮะ
พ่อข่อยสิมามักมาบ้านสงกรานต์แล้วก็สิพาไปน้ำตก ตะกี้พ่อข่อยมาเนาะ แต่ว่าแม่บ่ค่อยมา แต่ว่าพ่อก็ ตะกี้เพิ่นก็เป็นวัยรุ่นเนาะเพิ่นก็เมาเหล้า กินแต่เหล้ามา ไปใช้กับลูกย่างนำก้นต่อยๆต่อยๆ
ลูกสองคน
ฮะ
ลูกสองคน
มีแต่ข่อยแหล้วย่างนำก้นพ่อข่อย
เดี๋ยว
<laughs> อ้ายข่อยบ่ได้มา สนใจเด้เด็กน้อยผู้ชายเนาะ
อืม ได้เงินแล้วแบบนี้เดียว
อืมมีแต่ข่อยแหละพ่อกินเหล้าอยู่ไสก็ย่างนำก้น
หักคอเดียว พอ
เฮาบ่มีเฮาพ่อกับแม่เฮาบ่ได้อยู่นำกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โดนๆเพิ่นมาเทื่อหนึ่งซี้ พ่อไปกินเหล้าไสก็ย่างนำก้นไปนำก้น แล้วว่าหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินเด้ ยาม มื้อเช้าน่ะหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินก่อน จั่งพาลูกไปเที่ยว
เที่ยวกินเราเที่ยวกินเรา
หึ บ่ <laughs> บ่ไปเที่ยวอั่น อั่นน้ำน้ำตกอิหยังซี้แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตกจากตนบ่
อืม พาข้อยไปเที่ยวดีดีเหรอ
เดี๋ยว
อ่ะ แต่กี้เลาขับรถอั่น
อืม
ของบริษัทแหม
อืมขับรถส่งของ
อืม เฮ็ดก่อสร้างน่ะแหม
อืมอืม
นั่นน่ะอ่าเฒ่าแก่ก็มานำ
อืม รถรับส่งพนักงานเขาเจ้า
เออ รถมาบ้าน
อ้ำสงกรานต์เขาเจ้าก็
เอารถมาสิแหม
อืมเอารถมา
อืมเฒ่าแก่ก็มานำ
อืม เจ้าแกก็มาเที่ยวบ้านน้ำ
เออเพิ่นมาแต่ภาคใต้มาแต่หาดใหญ่
อืม
เพิ่นดีดีเดะ แต่กี้มีแต่พ่อข้อยแหล้วพาคนไปเที่ยว ยามมาเนาะ มีรถมา บ่แม่นรถเจ้าของเดะ รถบริษัท <laughs> รถนั่นเฒ่าแก่ ไป เป็นเด็กน้อยเนาะเพิ่นพาไปไสก็ไปม่วนบ่รู้จักย้านตายดอก บ่รู้ว่าเพิ่นเมาเหล้าเมาเหล้า ขับรถดอกอืม
ไปน้ำมันเดียว คอยเล็กน้อยครับ
เอาเอาจะไปดึงเอารถเขา
คอยอยากไปเที่ยวน้ำเขาเจ้านะเขาเจ้าไป
เออแต่ว่าบ้านเจ้าบ่มีน้ำตกว่ะ
มี
อะหา
บ่ได้พาเจ้าไปเดียว
ทำโซดาหั่น
บ่แล้ว
น้ำตกแหม
วังจะไข่พุ่นละ
บ้าน โอ้ยนครนายกพู้น
วังจะไข่ร้อยเอ็ด
อยู่ไส
ว่าไปหาพ่อกับแม่ไปลาป้านเขาไม่อาบน้ำก่อนตาห่อนว่าสั่น มันวางไหน
นะ
เขากินข้าวอยู่ กายยังว่าเขากินข้าวอยู่ ป้าไม่อาบน้ำก่อน
ตอนนี้ว่าไปหาอีป้า
เออ มันสิเมียน้ำเนี่ยได้ยัง ความคิดของมัน เขาไปเอามาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยกลับไปหรอก
เออมันบ่อยู่ดอก
มันจะบ่อยากไปน้ำเขาอีกบ่
ไปยัง อุ้ยเดี๋ยวมันอยากไปน้อง ไปว่างอยากกินข้าวแล้วว่างกับเขาเมียอยู่ด้วยอย่าอาบน้ำ
บ่แล้วมันสิไปของเขาเหรอ
วันนวลก็สิไปคือกัน เออ
เตี้ย
กูบ่ไปเขาซะสิไปได้ ไปไสน่ะเขาจะไปทางไหน เขาไปอันสมาธิ โอ้
เอาพี่ สิพาหลานๆ ไปเล่นสวนน้ำ
วันนี้เนี่ยไปอยู่ไปว่าว้าย
เพราะว่า เจ้าสวนอยู่แต่ว่า อ่านี่เนี่ย แม่ต้องไปเอาปลา
วันนี้เนี่ยไปบ่ได้แล้ว
ต้องไปเอาปลามา
นี่นี่
ก่อนสิส่งก่อนสงกรานต์ให้มันเคลียร์ออเดอร์ก่อนสงกรานต์ เพราะว่า ลางหม้องมัน เขาเจ้าก็ปิดเนาะ เราต้องเคลียร์ออเดอร์ก่อนให้มันแล้วก่อนวันที่ วันที่ใดแม่
ที่เจ็ดที่แปดนี่เนาะ
อืมวันที่เจ็ดที่แปดนี่ล่ะเพราะว่า บริษัทบางเที่ยเขาเจ้าพนักงานเขาเจ้าก็นั่นเนาะของมันก็สินั่น เราก็เลย อืม หลังปีหลังสงกรานต์พู้นละก็จั่ง
ไป
อ่า
ไปก่อนผู้ใดอยากได้สินค้าก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า
อืม เพราะว่า อีกตั้งหลายมื้อ
อืม ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า